เรื่องย่อละครครอบครัวจอมวุ่นบ้านอุ่นไอรัก What Happen To My Family นำเสนอเรื่องราววุ่นๆภายในครอบครัวของ ชา ซุนบง พ่อม่ายลูกสามที่รักลูกยิ่งชีวิต แต่กลับไม่เคยได้รับการดูแลเอาใจใส่จากลูกๆ เขาจึงฟ้องลูกๆโทษฐานอกตัญญูและเรียกค่าเลี้ยงดูจำนวนมหาศาลเพื่อเป็นการสั่งสอน เนื้อหาในละครสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการเอาใจใส่ดูแลและกตัญญูต่อพ่อแม่ และชี้ว่า พวกเรามักได้รับความรักจากท่านจนเคยชิน ทั้งยังเผยเคล็ดลับของการสร้างความสุขง่ายๆภายในครอบครัว โดยการพูดหรือแสดงความรัก กล่าวคำขอบคุณและขอโทษ โดยเนื้อหาส่วนใหญ่จะแสดงให้เห็นถึงวิธีการที่คนรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ใช้แก้ปัญหาความขัดแย้ง เพื่อให้สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข ชาซุนบง เป็นพ่อม่ายที่ทุ่มเททั้งชีวิตให้กับลูกๆสามคน เขารักลูกโดยปราศจากเงื่อนไข ถึงแม้ว่าลูกๆของเขาจะสนใจแต่เรื่องของตัวเอง เห็นแก่ตัว และไม่เคารพยำเกรงคนเป็นพ่ออย่างเขา ชา ดังคิม ลูกสาวคนโต เคยผิดหวังในเรื่องของความรัก จึงตั้งใจว่าจะไม่แต่งงานและจะครองตัวเป็นโสดตลอดชีวิต ชาคังแจ ลูกคนกลาง เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านมะเร็งกระเพาะอาหาร เขาไม่พอใจในชาติกำเนิดที่ต่ำต้อยของตัวเอง จึงยอมแต่งงานโดยปราศจากความรักเพื่อผลประโยชน์ ส่วนชา ดันบง ลูกชายคนเล็ก ไม่มีงานทำเป็นหลักแหล่ง และมักโทษว่าเป็นเพราะโชคไม่เข้าข้างตัวเอง หลังตรวจพบว่าตนเองเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ซุนบงจึงตัดสินใจว่าจะใช้เวลาที่เหลืออยู่ในการวางแผนและเตรียมการ โดยหวังว่าลูกๆทุกคนจะมีความสุขเมื่อเขาจากไปแล้ว และแผนการส่วนหนึ่งของเขาก็คือการลากลูกๆไปขึ้นศาลโทษฐานอกตัญญูและไม่เคยตอบแทนบุญคุณเขา ทั้งยังเรียกค่าเลี้ยงดูเป็นเงินก้อนโต จึงไม่มีลูกคนไหนสามารถจ่ายให้ได้ ลูกๆจึงต้องชดใช้ด้วยการทำตามคำขอเจ็ดข้อของซุนบงแทน หลังทำตามคำขอของพ่อแล้ว ทุกคนถึงได้รู้เหตุผลที่พ่อของเขาทำตัวแปลกๆ เพื่อให้ซุนบงมีความสุขในวาระสุดท้ายของชีวิต ทางเดียวที่ลูกๆทุกคนทำได้คือการทำให้เขาหมดห่วงและมีชีวิตที่ดี คังซิม คังชิมยอมปล่อยวางเรื่องราวในอดีตและเปิดใจให้กับคนที่เธอรัก คังแจหันมาเอาใจใส่คนที่อยู่รอบข้าง ส่วนดันบงเริ่มเรียนรู้ว่าการขยันทำงานย่อมได้รับผลตอบแทน ในที่สุดตุนบงก็จากไปอย่างมีความสุขและหมดห่วง หลังทำให้ลูกๆรู้ซึ้งถึงความหมายของคำว่ารัก และการเป็นคนในครอบครัวเดียวกันอีกครั้ง ต่อมาเรามาดูตัวละครกันนะครับ ชาซุนบง อายุ หกสิบสาม ปี เปิดร้านขายเต้าหู้มานาน สามสิบ ปี เป็นพ่อที่ขยันและมีความรับผิดชอบ หนึ่งในพ่อตามแบบฉบับของชาวเกาหลี ที่มีชีวิตอยู่เพื่อลูกๆ แต่ภายหลังได้เปลี่ยนเป็นคนใหม่ เพราะต้องการดัดนิสัยลูกๆ ที่มัวแต่ง่วนอยู่กับเรื่องของตัวเอง จนละเลยและลืมความสำคัญของครอบครัว จึงฟ้องร้อง จึงฟ้องร้องลูกของตัวเองที่ไม่เห็นหัวผู้เป็นพ่อ ชาคังชิม ลูกสาวคนโตของครอบครัวชา อายุ สามสิบเจ็ด ปี เป็นหัวหน้าแผนกเลขาของแทโอกรุ๊ป ยึดถือทฤษฎีประโยชน์นิยม เน้นการทำเพื่อประโยชน์หรือความสุขของคนหมู่มาก ตัดสินคนที่การกระทำ ดูแต่ผลลัพธ์ที่เกิดจากการกระทำโดยไม่สนใจเจตนา และประพฤติพรหมจรรย์ หลังผิดหวังในความรักเมื่อสิบปี สิบสี่ ปีก่อน เธอเป็นขาใหญ่ของแผนกเลขาที่แทโอกรุ๊ปมานาน สิบห้า ปี แต่แล้วก็มีชายคนหนึ่งโผล่เข้ามาในชีวิตของเธอ เขาชื่อมุนแทจู เป็นลูกชายของประธานมุนแทโอ เจ้านายของเธอ และยังเป็นคู่กัดของเธออีกด้วย แต่หลังจากได้พบและรู้จักแทจู ชีวิตของเธอก็เริ่มเปลี่ยนไป ชาคังแจ ลูกคนกลางของครอบครัวชา อายุ สามสิบสาม ปี เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการรักษาโรคมะเร็งกระเพาะอาหาร แม้เขาจะรู้สึกซาบซึ้งที่พ่อให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงิน แต่เขาเชื่อว่าที่ตนเองประสบความสำเร็จอย่างเช่นทุกวันนี้ เป็นฝีมือของตนล้วนๆ ทุกคนในบ้านต่างมองว่าเขาเป็นเสาหลักของครอบครัว แต่เขาไม่ต้องการเป็นเสาหลักค้ำจุนใคร เมื่อผู้อำนวยการโรงพยาบาลเสนอให้เขาแต่งงานกับลูกสาว โดยมีเงื่อนไขว่าเขาจะต้องย้ายไปอยู่ที่บ้านของพ่อตา เขาก็ยอมรับข้อเสนอโดยไม่ปรึกษากับคนในครอบครัว ชาดันบง ลูกสาวคนเล็กของครอบครัวชา อายุ ยี่สิบหก ปี เปลี่ยนงานและตกงานบ่อยครั้ง แม้เขาจะว่างงานและมีเวลาเหลือเฟือ แต่เขากลับไม่ยอมช่วยแบ่งเบางานบ้านหรือช่วยพ่อทำงาน วันหนึ่งมีเด็กผู้หญิงมาทวงสัญญากับเขา โดยบอกว่าเขาเคยให้คำมั่นว่าจะแต่งงานกับเธอเมื่อ สิบสอง ปีก่อน เพื่อตอบแทนบุญคุณที่เธอช่วยชีวิตเขา ทั้งๆที่ความจริงแล้วเขาไม่ได้เป็นคนที่ให้คำมั่นสัญญากับเธอ แต่เป็น ยุนอึนโฮเพื่อนของเขา ดันบงบอกความจริงกับเธอว่าคนที่เธอเคยช่วยชีวิตเป็นใคร แต่พอตกหลุมรักเธอแล้วเขาก็เปลี่ยนใจ